อ้อยล้มพี่น้อง นี่ อ้อยล้มแห้ง สวัสดีจ้ามื้อนี้สิพามาเบิง ไร่อ้อยตะกองกับยายป้อง พาชมสวนอ้อย สวนอ้อยตะกอง ตะกองตัดอ้อยเก่ง ตัดอ้อยล้ม อ้อยล้มพี่น้อง นี่ อ้อยล้มแห้ง เป็นวิธีการตัดอ้อยล้ม ตะกอง นี่จบ จบ ล้มเบิดเลยสี่ไร่ ล้มคักล้มแน่ นี่จนได้ดึงเอา ทั้งล้มทั้งยาว ส่วนยายป้องตัดอยู่ ปากพุ่น นี่ตะกอง นี่ตะอ้อยล้มได้เคลียร์หาเงาเอา ได้เคลียร์หาเงาตัดเนาะ ตรงนั้น ลมคักลมแน่ ตัดใบทั้งลมทั้งงอ ปานเส้นมาม่า ตัดอ้อยสด ตัดอ้อยสด ตัดอ้อยสดเข้าเคน อ้อยล้ม สับสับ สับไป ยายป้อง ยายป้องตัดอยู่พี่ อ้อยล้ม แต่ว่าดียางเค้นอ้อยอยู่ใกล้ๆเด้พี่น้อง เค้นอ้อย บ่ไกลจากหม้องตัด อืม เค้นอ้อย อยู่ใกล้ๆ ตากองมัดอ้อยแล้ว วิธีการมัดอ้อยอุ้ย ตะกองตัดอ้อยล้ม ตัดเก่งแล้วแล้วตัดอ้อย เอา นี่ก็ห้องใบ ห้องใบไว้ตัด ปีนเคลีย ปีนเคลียหาเงา ทั้งลมทั้งงอ ตัด นี่ก็เป็นเค้นอ้อย เค้นอ้อยอยู่ใกล้ เจ้ากำลังขึ้นอ้อย กำลังยกอ้อยขึ้น อ้อยตอนนี้ก็ตันละพันแปดร้อยห้าสิบบาท อ้อยเงินสด ถ้าอ้อยไฟใหม่ก็พันสี่ รถมารอ รถอ้อยมารอขาย นะ โอเค โอเค พาชมสวนไร่อ้อยตะกอนเท่านี้ทุกคน ก็ฝากกดไลค์กดติดตามในด้วยจ้า ขอบคุณที่รับชมคลิปเนาะจ้าเนาะ